มาชมการถ่ายทอดสดคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงขุนพิชิต แดนเซนจูรี่นะครับมุมน้ำเงินชูทรัพย์เล็กต่ออิทธิพร
ก่อนจบยกนี้นะครับ ศึกวันกตัญญูเชิดชูบูรพาจารย์ครับฉลองพัดยศ ของพระครู จันนะครับของพระครูจันครับวันที่23ต่อครับบนเวทียกที่3นะครับ คู่ที่4ของการถ่ายทอดสดของเราในวันนี้ครับ143 ปอนด์นะครับขุนพิชิตกับทางด้านของชูทรัพย์เล็ก เอาละครับบนเวทีตาสุภาไสนะครับกรรมการ ผู้ตัดสินดีเด่นแล้วครับ
ขุนพิชิตขวามาขวาคืนมาขวาโต้ไปทีหนึ่ง มาแข้งต่อแข้งนะครับวัดกันเป็นชิ้นงานเลยทีเดียวเอาปัดหนึ่งสองโอ้ย
แดนพิชิตขยับมาขวาโดนไล่แขนดูในครับ ล็อกมา แม่ชูทรัพย์เล็กลงล่างดีกว่าครับไม่สู้บน ออกมาเล่นนอกอีกครั้งหนึ่ง